สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็มา หาลูกหาหลาน ซื้อลาบมาสู่กิน ซื้อลาบเนื้อแล้วก็เฟอ มาเพื่อถานางหลาน <laughs> นึ่งข้าวซุกเฟอก็เลยไข่ <laughs> ก็ต้มแซ่บเนาะพี่น้อง มากินน้ำกันแต่ว่ายังห่อนอยู่ได้ล่ะ มาแซ่บๆเด้อน้ำกันเด้อกินข้าวกับนางหลานางขิงข้าวหำ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง พ่อกันอีกแล้วพี่น้อง
สบายดีเด้อมา
พ่อกันอีแล้วมื้อนี้กัน
ทุกเขาพามาละ
กินข้าวอยู่เที่ยงหน้า
ข้าวฮ้อนๆบัดนี้
คือพ้นสิตกอยู่เลยนะ
โอ้ยอยากให้ตก
แห้งใหญ่ตกฮ้อนแท้ฮ้อนว่ะ
นอนบ่หลับนี่ มันฮ้อนนี่
มามาแซ่บๆมากันพี่น้อง
นี่เขากันหนึ่งวันฮ้อน
กินเพอบ่ ลูกครึ่งกินเพอบ่
กินข้าว
กินข้าวกิน
นึ่งข้าวฮ้อนๆเป็นดิ
อ่ะอันนี้ไหม
นี่จุกใส่นี่นี่จะไปถวยนะ เขาเลื่อนอ่อนนะแข็งกินบ่แซ่บบ่แซ่บนี่เขาอ่อนนี่ มันอ่อนอยู่ครับ
หนึ่งไม่ในไว้ในไว้
มามาพี่น้องลูกหลานมาทุกคนเด้อ FC ทางลาวทางไทยต่างประเทศ กินข้าวเที่ยงหน้าแซ่บได้พี่น้องเอ้ยกินข้าวป่าพุ่นนะ แซ่บ นกยังก่อนนะนกเขา นกยังห้อง ห้องแบบนี้นกยัง
ว่ะ มันห้องกระตุกตุก นกงาม
นกกระตุ้งอ่ะ
มาเนี่ยไม่มันกินหลับนก นกเนี่ยก็อันตอนนั้นยิงค่ะ นกยังอ่ะ
นกเจ้า นกเจ้าพันธุ์
ได้นกเจ้าบ่
เพิ่นยิง
ยิงเอามาขึ้น
จักโต
เพิ่นว่าสิไปจับอันนกเป็ด มันลงมันป่านะบ่เห็นเลยป่าหญ้านานานะครับ มันสิจ่ายจอบอีแล้วแมลง
พอหน่อยก็ขึ้นมาบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นบ้าน
เพราะว่ากินข้าวก่อนหน้านั้นเลยเด้อ
ขึ้นแล้ว
ก่อนจะไปอาบน้ำก็
ไปตอนไหนวะ
ย่างขึ้นบ้าน นะข่อยมาก็นั่งหลาก็นั่งที่อาบน้ำอยู่ข่อยไหลไปเอิ้น
มันแก่น้ำมาก่อนเข้าใจปะ
เอิ้นแม่แล้วเมื่อขึ้นมาบ้านเลย
อืม
แซ่บละนี่เนาะ
ไหน
แล้วเห็ดแซ่บละ
ของจันจันบ่
ชุดหนึ่ง35,000
ซื้อ ในเมืองผมบ่ได้ใช่ไหม
เออสดน้ำมึงเนาะ
50,000 ตลาด50,000 บ้านเฮานะคะถือรู้
มันปลูกเขาบ่มีปลูกเขาบ่มีเงินซื้อใช่ไหมเขาก็ไปกินแม่
เออ ขายผัวกันน้อย
แล้วก็ขายอยู่ว่า15กะ
นอนแล้วไปได้ที่หาจัดหาได้เอง มันไม่ได้แล้วสินเพลง
15ก็เอ็นฮะ
35ก็บอกเจ้าว่ายังขายสำเก่าเขาก็ซื้อ50,000เถอะ
หลับนะ
นะเขาคิดว่าราคา50,000แล้ว ราคาคือหาอยู่
นำไปลง นี่เปิดช่องสามหมากเห็ดยาว
มื้อหน้าซื้อสินมาเห็ดสินจำกินบ่
อืมอย่างก็ได้
ย่างชิ้นบ่
มื้ออื่นนะ มื้ออื่นกินสินจำ
ย่างชิ้นแล้วก็จ้
น้ำแจ่ว
เจียวเพียขม เรียงน้ำตกบีบมะนาวใส่ผักห่อมื้ออื่นเด้อ
ำแซ่บเนาะ
ซื้อมาสู่กินแล้วเรากินข้าวเที่ยงเด้อ
แต่ละมื้อก็พากินข้าวถึง10 โมงกว่าเนาะแต่ประมาณนั้นแหละเออเราจะออกมาเที่ยง
เออ
อืม
สิมากินข้าวเที่ยงนี่มื้ออื่นนะ
อืม
ให้จะออกมาเนี่ย
ว่าเออนี่พาก็บ่กินมือเมื่อล่ะ
ให้เขากินเนาะ
ก็บอกเขานอนอยู่เผาลาไปใส่เม็ดซื้อสินมาเห็ดสินจำกิน
คำบอกคนชีอันนั้นคำบอกคนไปทางใด
ไปไหน
จะเป็นพยายามยังแหวพะนะ
ไปหาอย่างเหี่ยวไก่
แหวแลนว่า
เขาได้แห้วแล่นในยามนี่นะเป็นได้แค่แน่นะอยากกินเลย แต่แห้วแล่นต้นไม้น่ะเห็นห้อยมันก็ใส่แล้ว แล่นเขามาขายรายในตลาดเนี่ยแพงตัวละ200,000 300,000
แซ่บนะ
มากินก้อยแล่น
แซ่บได้
ตัวใหญ่ก็บ่แซ่บแล้ว
เขาผักอันเป็น
ตัวทำแค้นนะผู้ที่แซ่บ
มันเศร้าเลยนะมันงับ
แล่นหน่อยนะเอาทำอย่างเงี้ย
เป็นทำปริงามมันเนื้อมันบ่หยาบ ทำตัวละแสนปลาย200,000ค่ะ
ใหญ่นี่เลยแล้ว
ใหญ่อลีหั่นราคาอัน2,500 3,000ที่ชาอันเอื้อยเพิ่นชื่อให้แขกเพิ่นกินอยู่บ้านพักค่ะ มาก่อยค่ะ เนี่ยอะไรเนาะ
มันยากคือเอาแล่นผู้ที่ก้อยนะ แซ่บ
กระบวนนั่นก็เนี่ยมันลงคุ้นกระบวนนั่นก็ยันมือเขาผ้าแล้วขวดเอาของแยงมากวงๆ
นั่งแล้วเคยเห็นปลาตรงไหนเต้น
อ้าวน้องนี่บ่ได้เอาเบิด มีแต่ชุมเฮางม กับอัน
มันเต้น
ตูนเท่านั้น
ยังมีปลาตัวใหญ่อยู่เนี่ยมันก็แห้งได้เลยนี่
ได้
นี่บักเหลึกนะ
ฮะเลิกบ้า
โง่
แม่นบ่
เติบ
นึกว่านี่นะ
เออ
เออ
เขาเอาขึ้นมาบ่ได้เบิด
โอ้น้ำ
บ่ได้เกิน30ปลายโลนึงนะขึ้นมานะคะ
ถ้ามันตื่นเนาะ
เฉพาะเขากินนะ10ปลายโลกินละละนะ
เขาจะตื่นนะซะก็ได้เพราะว่า
ที่เฮาซะมื้อเช้านี่ เดี๋ยวมาขอช่องโต
นี่
เขาเป็นอันข้างน้องตัวน่ะ
เดี๋ยวไปขอสองตัว
ปลากระกบ
ไปขอน้อย
หายทางนี้แล้ว
ปลากระกบ
ทำแค้นอยู่บ้า
สองผู้เมีย
เออ
แก้วขึ้น
เด้เจ้าก็กั้นเด้กั้นสะหัน
บ่ได้ดอกน่ะมันเลิก
เลิกเบ้อคุณตื่นนะบางไม้หันนะ
เลิก
นกจกนกเนาะ
กระจกกระจกอะไร
กั้นป้านแล้วก็ได้แล้วเขาว่าป้านตัวนี้
มันสิเป่งอยู่
เอาหมดแล้วก็เป่งไปใส่ตัวนั้นออกไปนะ
เป็นใส่หน้าอยู่
เป่งเนี่ย
เป็นใส่หน้าอยู่
มันสิเอาห่อไปกองออก
นี่ถ้าเห็ดแบบนี้นะได้นี่
เฮ็ดไปได้ละ
นี่ถ้าเรากองแบบนี้นะได้
เออเอาท่อไปใส่
เอาไม้หัน
เอาสิ่งออกไปใส่หน้าแล้ว
เพื่อนน้อยเฮ็ดอยู่
เอาปลาขึ้น
นั่งหลายโต๊ะบาน
อ้าวขึ้นบ่เบิด
ก็เห็นอยู่
ไม่เอาเบิดจุดปัญหาแล้วเราได้ปลาทองแล้วไปใส่คุ้นแล้วมันเสียอย่ามันออกไปหนาพ้นอีก
ก็เห็นต้นขนาดนี้มันเห็นมันเต้นอยู่ตรงไหนน่ะ
ปลาทองนั่นให้เจ้าเพิ่นได้ขึ้นแล้วหาโต
ทางกันได้เก่า
คงลงเป็น10ผู้ขนาดบริขึ้นเลยได้บัดตะไลให้สิได้ปลาทอง
อ่ะคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกปลาทองไปพี่น้อง
มาเที่ยวให้โอเคบาย
อ่ะ